คุณยายเอาขึ้นอีกเอาลงมาอีกให้เห็นข้างกล้อง ไหนเห็นแต่หัว <laughs> โอเค เอาวันนี้จะมาคุยหัวข้อนะคะลูกหัวอกคนหัวอกแม่มีลูกอยู่ไกลกับลูกอยู่ไกลความรู้สึกห่วงใยนะลูกในแบบใดนะคะลองเล่าสู่กันฟังนี้ได้เป็นแนวทางกำลังใจให้กับแม่ๆหลายๆคนยายจ๋าโชคดีนะคะครอบครัวเฮาเนาะอย่างน้อยเราก็มีความอบอุ่นเข้าใจไอ้เรื่องทะเลาะเบาะแว้งหายกันนี่โอ้ยหายกันประจำนะคะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะดุเพื่อเคลียร์เคลียร์เพื่ออยู่ด้วยกันอย่างเข้าใจนะลองมาฟังนี่ลูกสาวให้ทีน้อยใจบ่
เอาบางครั้ง ก็มันก็จุกแย่เนาะ
<laughs>
จุกมันก็ไหลออกมาเองมาให้เนาะ
อ่ะกล้องหายกล้องหายหน้าหาย
ของธรรมชาติบ่ซื่อใจเพิ่นก็เว้าแย่นะเพราะว่าแม่มัน มีลูกหลายคนลูกเอ้ย คนป่วยก็มีคนบ่ป่วยก็มี อยู่บ้านนี้ก็ได้ อันคำว่าฮักลูกนะฮักพ่อกันเบิดใช่ไหม บ่ฮักจังไดลูกเจ้าของ
แล้วความห่วงอ่ะเท่ากันบ่
หืม
ความห่วงเดี๋ยวเท่ากันบ่
โอ้ย มันก็ห่วงทอกันนะแต่ว่าการจำเป็นมันคนละแบบลูกเอ้ย ห่วงโตนี่ก็ห่วง ห่วงแบบไหนเบิ่งได้งำใหญ่ก็ลูกก็มีความสุขก็ดีใจย้ำไม่ได้อิจฉาลูกเห็นอุ้มลูกอุ้มหลาน ทั้งป้าปุ้มป้าป้าเขาอุ้มหลานอุ้มมันเขาก็โอ้ยลูกกูมีความสุขเนาะดีใจงาม เห็นลูกเห็นหลานเห็นเหลนก็ดีใจ ไปสนาบเนาะคืออยู่ไกลกันไม่ได้เสียหลานเยอะ ก็เว้าไปคิดไปเบิ่งยำใหญ่ก็อย่าเห็นเบิดทุกตอนเมื่อแรงแม่ที่นั่งเบิ่งอยู่ เห็นเบิด ห่วงนี่ห่วงแค่ยอมรับเลยยิงเข้าแค่ยิงห่วง ขออย่างเดียว เนี่ยขอกับลูกบ่ว่าใกล้บ่ว่าไกล แม่อยู่ผู้เดียวแม่ขอกำลังใจ อย่าแหงคันแหงเราไปทั่วก็ประชาติไง ว่าเขาบังคับโตขึ้นอย่างเฮ้ย
อืม
คิดเนี่ย มันเป็นไปของฉัน บ่จะให้แล้วจุกขึ้นก็ไหลออกเองเดี๋ยวนี้ เรา ก็คิดไปจำภาษาคนเฒ่าเนี่ย คิดไปคิดมาก็โอ้ยายอย่างเงี้ยเออเนาะ ครอบครัวเขา ครอบครัวลูกเจ้าลูกหลาน ถึงยางจ่าเนี่ยอุ้มลูกอุ้มหลานอุ้ม อย่างไงก็เวลายามกินยามยากลูกเจ้ามากินยำแล้วก็รวมกันเบิดบ่ว่าจะผัวจะเมียโอ้เขามีความสุขเนาะวะ คือขอให้ลูกมีความสุขเรื่อยๆแล้วก็บอกมันคิดอยู่ในใจแม่
แล้วทางใกล้เดี๋ยว <chuckles>
ทางใต้ก็ฟัดกันแด ดีแด ไปแดบอกยากไก่ก็เบ้าแด คันบ่เบ้าเฉยก็ตะเลิด ว่าดีมันก็ดีบ่ได้หรอกคันบ่เชื่อก็เชื่อแย่โบราณนะคันบ่เชื่อโบราณมันก็บานไปทุกเที่ย อืม ก็เชื่อแต่หน้าหันหลังมาเบิ่งแด แม่แบบใด ลูกแบบใด แม่กูเลี้ยงมาแบบใด อืม
โอ้สะเว้าคำนี้นะแม่เลี้ยงมาแบบใดนี่มีใครเอามาคิดกันแด่โหโบราณเนาะอือนะลูกหลานเห็นบ่นะฟังบ่ต้องทำใจละยายเอ๋ยดึงได้100%บ่ได้เลยนะคะ
แล้วแม่ก็ว่าเออเนาะ เดี๋ยวนี้ ขนาดยายแท้ๆบ่เคยใช้โทรศัพท์ก็ยังใช้เขาเว้ายามใดเขาก็ว่าแต่สมัยใหม่สมัยใหม่
<chuckles>
บ้า อะไรแบบใดน้อวะ อันหากินปูกินปลากินหอยอยู่ข้างห้วยยังลมพัดใบไม้พัดกับหินกับหยังมีความสุขกว่า สมัยใหม่หรือว่าสมัยบาน แม่คิดหลายอย่างคือกันอ้าวว่าบอกเขาบ่ได้มึงเซาคิด มึงอย่าไปคิดเพราะว่า ครอบครัวเขา เพราะว่าเขาคิดของเขาเองให้มึงหยุดเนี่ยบอกเจ้าของนะแม่นะ
นี่แหละคือการทำใจแล้วปล่อยวาง
อืม
ถ้าเราไปวิ่งคิดตามเขาว่าคำว่ากูเป็นแม่สมัยนี้ใช้บ่ได้เลยกูเป็นย่ากูเป็นยายจบคำเลยบ่มีไผมาหาเด้อ เออเดี๋ยวนี้อะ
เว้า เว้าบ่ได้ก็คือบ่เว้าเลยมาก็คือให้ ถามก็คือเว้าเดี๋ยวนะ บ่ยุ่งกับผู้ใด แต่กับอีทูนี่ถ้าอีไปทางใดนี่ ทูเอ้ยไปจงยายให้แด้
เอิ้นหาหลานมาก็ดีใจแล้วแค่หั้นน่ะยามเจ็บยามเป็นเขามาก็ดีใจแล้วแค่หั้นน่ะบ่ต้องไปคิดหลายอยากให้สบายใจยอมรับความเป็นจริงบ่ได้มีพอจนให้ใครมานั่งเฝ้าเราได้ยายเอ้ยคำนี้ย้ำเสมอนะคะ
ยายแม่
คำว่ามีพอยังไงก็บ่เคยพอหรอกแต่ละครัวแต่ละคนเห็นบ่เมื่อก่อนคิดว่ามีที่ให้ทำกินมีบ้านให้อยู่ก็ต่อยอดกันเองสุดท้ายเห็นบ่แต่ละคนมีแต่หนี้แต่หนี้แต่หนี้สินโอ้ยตามบ่ไหวหรอกแม่เอ้ยต้องทำใจค่อยก็ทำใจคือกันนั่นน่ะ <chuckles> ครัวไผครัวมันอืม
ว่า เออนี่เขาคิดไปอีกอย่างหนึ่งคล้ายๆเขาคิดว่าเนาะ ว่าเออเงินไปเที่ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวกูหาได้บ่คิดว่า
<laughs>
เออมันบ่คิดว่าแม่สีดำมา
โอ้โห บ้านเฮาใช้ความคิดนี่เลยติไอ้ค่อยนี่รู้บ่กว่าถามคิดกันบ่ถามเงินจากบ้านจากสตังค์กลัวซีบีได้เงินมาให้เนี่ยโอ้โหล้างส้วมจากส้วม
เออแม่คิดเองแม่คิดเองเขาที่คิดว่าเงิน
อ่า
กูหาได้กูยังมีกำลังบ่คิดว่าเมฆดำมันที่มาทุบหัวเฮา
เออ
หากินกับ หากินกับฟ้ากับ อากาศ บ่คิดว่าเออปีนี้เบิ่งสิ่งของของเขามันแพงของเฮามันถูก บ่ว่าจะพายซ่อมมึงแล้วเขาบ่ย้านหยังจักอย่างแต่ว่ามัดโต
เป็นหนี้เป็นเรื่องธรรมชาติบ้านเฮาแม่นบ่
บ่คือ
<laughs> เป็นค่อยละอุกใจค่อยมาฟังนะเอาอีหลีเด้อแม่ค่อยมาฟังแต่ละคนบ้านเฮานะค่อยอยู่นี่เนาะเฮาหากินหาเก็บหาทำใส่แค่มีแล้วก็เก็บแล้วยังเหลือเพื่อทางบ้านนะคำว่าหนี้บ่มีไงค่อยมานั่งมองแล้วโอ้ยจากใดนี่คือคนละมุมมองวิธีคิดวิธีทำไง
บ่
อืม
แม่ก็ยังว่าลูกทุกคนเนาะว่า แม่สอนเบิดทุกคนว่า ได้10ให้เก็บ2 บาทก็ได้เหลือให้ก็ให้ซื้อกินจั่งใดก็ให้ย้อน อันนี้ได้แต่นางจ๋าผู้เดียวรู้จักกินรู้จักเก็บถ้าบ่มีทางออกโอ้ยป่านนั้นเขาเห็นล้านหลายล้านแล้วว่าแม่ก็ยังเป็นคนก็ต้องส่งกินส่งยากวะ บอกนะยำมาหน่องกับพี่กับน้องวะ คันบ่เฮ็ดหรือก็ย้านแม่นี่เศร้าย้านแม่นี่คิดหลายวะ ว่านะแล้วแม่ก็เลยว่าเออ ต่อไปนี้ก็สิต้องบอกลูกว่าข้อไผความมันถ้าบ่หนักเต็มที่ก็บ่ต้องเว้าบ่ต้องจา บ่ต้องว่าอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นนะแม่ต้องบอกตรงอ่ะ เพราะว่าทางพุ่นได้ก็ว่า เงินเดือนก็ถูกก็กินคืออยู่บ้านเฮานี่น่ะเงินพันบ่ใช้บ่พอ3 มื้อ เออ แล้วก็ทางพุ่นก็คือคันฟังข่าวบักเขียก็กิโลละ5 บาท6 บาท6 บาทยูโรก็มาแลกบ้านเฮาเท่าใดลูก
<laughs> ถึงบอกนะเห็นลูกกินข้าวกับเจียวให้เจ้าคิดเลยเด้อโหอีนี่กินของแพงเด้อนะว่างั้น <laughs> ถ้ากินฝรั่งอีมีตังเก็บไหลกว่าหันได้ยาย
อันนี้ก็บอก
<laughs> มันกินบ่ได้ <laughs>
ทางการู้จักเซฟปะ
เออ
นอกมาบอกบ่ได้เดเอาได้มา มันบ่พออันนั้นไปอันนั้นอันนี้ไปอันนี้ บ่ว่าจะลูกโตคนอื่นเขาก็บ่แบบนั้นว่าเออ
เนี่ยความคิดแนวคิดแบบนี้ยากที่จะตั้งหลักต้องยอมอดเอาจริงๆสักปีนะอดแบบประหยัดตัดทุกอย่างได้เนี่ยแล้วมันถึงจะเริ่มต้นใหม่ได้แต่ว่ายากที่จะสอนใครเนาะมันเป็นแบบว่าฝึกเป็นนิสัยแล้วยายก็ต้องปล่อยเขาไปนะเราก็ทำใจปล่อยวางแค่นั้นแหละเนาะโอเคปิดท้ายยายให้พรลูกสาวดิพรให้เมียฝรั่งคนไกลทุกผู้ทุกคน แล้วก็อืม
ให้อยู่ดีมีแหงกันย่าเอ้ยให้คิดให้อ่านให้อดทน ความอดทนเฮานี่มันความสำเร็จตรงนั้นเนี่ยอย่าสู่ใส่ประสาทให้ใส่สติ บ่ว่าจะผู้ใดคนเฒ่าคนแก่นะมันก็เป็นกันทุกคนน่ะที่กลับได้บ่ได้ เท่านั้นน่ะนิสัยอ่ะมักแบบใดแบบใด เฮาก็ต้องหยุดตัวเองแล้วก็บอกคนดีๆ
อืมทำเท่าที่ทำได้
เว้าให้รู้ อืม เฮาก็เฮ็ดที่เฮาเฮ็ดได้หั่นน่ะตั้งแต่คนเฒ่าคนเดียวนะกินบ่มากมายหรอก แค่น้ำค่าน้ำค่าไฟไป ตามเวลาบ่ได้เช่าตะบ้าน ทุกอย่างอยู่กับไฟลูก
โอเค ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรลูกสาวไปนานๆลูกๆทุกคนนี่แหละได้ยินเสียงแบบนี้อารมณ์ดีก็สิได้วิดีโอเด้อพี่น้องเอ้ยอารมณ์บ่ดีหน้ามุ่ยขึ้นมาเอาวิดีโอบ่ได้แม่ค่อยนะ
ก็ร่องลูกเอ้ยบ่รู้ว่าแม่สิเฮ็ดจั่งใดมันบ่มีลูกคนเดียวคันบอกบ่ฟังลูกมันก็ต้อง
เข้าใจ เข้าใจ
สม
โอเค
อง
ไปแล้วจ้า ปากหวานแดงเฮิน
พารักษา เออคุณพารักษาลูก